Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะก๊อฟจะมาทำ random นะคะ วันนี้ก๊อฟจะขอเช็คพลังงานชีวิตคุณดีกว่านะคะ เปลี่ยนบ้างเนาะ ปกติจะเช็คเรื่องความรักนะคะ ของเขาคนนั้น วันนี้ก๊อฟจะมาเช็คพลังงานดวงชะตาชีวิตคุณ ว่าจะมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องรับรู้หรือมีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ก่อนไปฟังคำทำนาย รบกวนช่วยกดติดตาม Subscribe และแชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟนิดนึงแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ <coughs> มาดูกันนะคะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรที่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับคุณบ้างคะ เกี่ยวกับชีวิตของคุณ Tower มาเลยนะคะ ใบแรกนะ หลายๆคนกำลังเจอปัญหาในชีวิตนะคะ Temperance Temperance เนี่ยคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะ 10 ดาบ 6 ไม้เท้า Judgment The Moon นะคะ The Sun มาคู่กันเลยเนาะ โอ้ Death 1 ไม้เท้า ว้าว Wheel of Fortune 10 เหรียญ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ในเร็วๆนี้ พลังงานไพ่เหมือนจะแย่นะ แต่จริงๆแล้วดี คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณนะคะ ดวงชะตาชีวิตคุณกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะ ในไม่ช้านี้ด้วย ก็คิดว่าเร็วสุดน่าจะไม่เกินช่วงปลายปีนะคะ มีไพ่พฤศจิกาขึ้นมาด้วย ช้าสุดน่าจะไม่เกินช่วงปลายปีนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่คุณมาเจอคลิปนี้ ถ้าตอนนี้เวลานี้ชีวิตคุณกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักที่ผิดหวัง ความรักที่ไม่เป็นไปอย่างใจ การสูญเสีย การจบสิ้น การเลิกลา หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการงาน เห็นไหมคะ ใครบางคนนะคะ ตอนนี้กำลังตกงาน ธุรกิจย่ำแย่ ธุรกิจพังนะคะ การเงินมีปัญหา มีแต่หนี้ มีแต่สิน ชีวิตหาทางออกไม่เจอนะ ตอนนี้ชีวิตประสบปัญหาเหมือนตายทั้งเป็นนะ บางคนเสียศูนย์ไปเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะเริ่มมีปัญหาในชีวิตนะ เริ่มเข้ามาทีละเรื่อง รู้สึกว่าชีวิตดูหม่นหมอง รู้สึกชีวิตเศร้านะคะ บางคนเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะ บางคนนี่คือต้องรักษาตัวกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาถึงกับขั้นแบบกระทบไปต่อสุขภาพด้วย นะคะ สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพจิตย่ำแย่มากๆ ถ้าพลังงานคุณกำลังเจอปัญหาหนัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก การงาน การเงินตอนนี้ที่มันมาถาโถม นะคะ เหมือนคุณกำลังเจอปัญหาใหญ่นะคะ หนักหน่วงมากเลยทีเดียวนะ Tower 10 ดาบมาเนี่ย คือเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าหลายๆคนกำลังรอเวลารอโชคชะตาเมื่อไหร่ชีวิตเราถึงจะดีขึ้นสักที เมื่อไหร่ชีวิตเราถึงจะผ่านพ้นวิบากกรรมนี้สักที บางคนเชื่อในเรื่องของเวรกรรมนะคะ บางคนเชื่อในเรื่องของวิบากกรรม เพราะมันมีไพ่วิบากกรรมขึ้นมาด้วย บางคนกำลังเจอกรรมขั้นสุดเลย นะคะ อะไรต่อมีอะไรมาประดังประเดกันในเวลาที่แบบ ใกล้เคียงกันอะเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาแบบไม่วายเว้นปัญหาที่ทำให้คุณจะต้องแบบเจอในแต่ละวัน นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งคุณท้อแท้สิ้นหวังมากๆเลยในชีวิตคุณนะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเจอแสงสว่างในชีวิตสักที คุณอยากจะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้สักที คุณอยากจะเจอทางออกในชีวิตสักที บางคนคุณอยากมีเงิน บางคนคุณอยากมีหน้าที่การงานที่มั่นคง บางคนทำงานหาเงิน หาเช้ากินค่ำ หามื้อกินมื้อนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังก็มีนะคะ ปัญหาหนี้สินภาระมากมายท่วมท้น การที่ต้องแบกภาระการดูแลความรับผิดชอบ คุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัว คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการที่ธุรกิจเริ่มมีปัญหาหรือมีปัญหาไปแล้วก็ตาม บางคนถึงขั้นล้มละลายเลยก็มีนะคะ บางคนเนี่ยอยู่ดีๆให้โดนออกจากงานก็มีนะ เพราะมีไพ่10ดาบไพ่เดท คือมีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่คุณไม่ต้องกังวลนะ ก็จะบอกว่าคนที่คุณมาเจอคลิปนี้ แน่นอนว่า ดวงชะตาชีวิตคุณกำลังจะพลิกผันกำลังจะเปลี่ยนแปลงกำลังจะพลิกร้ายกลับกลายเป็นดี ชีวิตคุณกำลังจะจบวงจรชีวิตที่เลวร้าย ชีวิตคุณกำลังจะจบวงจรชีวิตที่ย่ำแย่มากๆที่สุดในชีวิตของคุณตอนนี้ นะคะ คุณกำลังจะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ Judgment ขยาย Wheel of Fortune โชคชะตาชีวิตของคุณ กำลังจะพลิกผัน ดวงชะตาชีวิตของคุณน่ะเหมือนกับที่ผ่านมาคุณเจอวิบากกรรมมาค่อนข้างที่จะสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียว แต่ตอนนี้เหมือนวิบากกรรมเหล่านั้นมันเบาบางลงเนาะ บางคนเหมือนคุณกำลังใกล้จะหมดวิบากกรรมกำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมแล้วอะ ในเรื่องราวปัญหาที่คุณกำลังเจอมานะคะ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ คือการที่ คุณกำลังจะมีโอกาสได้เจอกับช่องทาง แห่งแสงสว่างในชีวิต นะคะ คุณกำลังจะได้พบกับความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสำเร็จเกี่ยวกับการงาน นะคะ การสอบแข่งขัน การก้าวหน้า การมีการเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้าในธุรกิจในการงานในตำแหน่ง ใครที่คุณรอการเริ่มต้นใหม่ รอการเรียกตัว รอการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือรอการไปทำงานในที่ใหม่ๆ เดี๋ยวคุณจะได้ไปทำ คุณจะได้มีการเริ่มต้น ใครที่คุณทำงานเสมือนปิดทองหลังพระมาเนิ่นนาน ทำดีไม่เคยได้ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคยเมตตา นะคะ มีแต่ถูกกระทำโดนใส่ร้ายป้ายสีนานับประการ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า ดวงชะตาชีวิตคุณน่ะ มันกำลังจะอยู่ในจุดที่มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนปรับรายได้ปรับเงินเดือนอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงยกย้าย แต่มันเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงยกย้ายไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ มันเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงยกย้ายที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ นำพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆนะคะ ที่ คุณอาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอมานานมากแล้ว นะคะ คุณจะมีโอกาสช่องทางทางการเงินเงินก้อนใหญ่ บางคนคุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวด้วยนะ เพราะไพ่10เหรียญมา Wheel of Fortune มา Judgment มา คือเป็นไพ่ของปาฏิหาริย์ เป็นไพ่ของลาภลอยได้ เป็นไพ่ของโอกาสทางการเงิน นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้แบบ ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือใครที่คุณรอเงินผลกำไรบางอย่างจากการลงทุนไป นะคะ แต่การลงทุนของคุณหรือคุณลงทุนทำอะไรไปแล้วมันเกิดการขาดทุนหรือทำเอาเงินไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันยังไม่ได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมา คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้กลับมาเป็นเท่าทวีคูณอย่างมหาศาลนะคะ 10เหรียญใต้สำรับ ส่วนใครที่คุณมีปัญหา ในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรัก ก๊อฟก็เชื่อเหมือนกันว่า พลังงานในวันนี้มันเป็นการพลิกผันน่ะ ไม่ว่าคุณกำลังจะเจอปัญหาเรื่องใดอ่ะ บางคนคุณจะได้รับการแก้ไขในเรื่องของการเงิน บางพลังงานคุณจะได้รับการแก้ไขในเรื่องของการงานธุรกิจ บางพลังงานคุณจะได้รับการแก้ไขในเรื่องของความรักชีวิตรักชีวิตคู่ อะไรก็ตามที่แบบ ชีวิตคุณรู้สึกว่ามันหนักหน่วงเหลือเกินกับเรื่องเนี้ย มันจะต้องเป็นสถานการณ์ที่หนักหน่วงจริงๆนะ คุณจะได้รับการแก้ไขเรื่องนั้นๆก่อน แต่เรื่องไหนที่ยังไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันยังไม่ได้หนักมากเกินอ่ะ ก็คิดว่าคุณอาจจะยังต้อง จักรวาลจะลำดับจัดสรรให้คุณทีละเรื่องอ่ะ สมมุติโอเคล่ะบางคนคุณอาจจะมีปัญหามาพร้อมกันเลยทั้งรักทั้งงานทั้งเงิน จักรวาลจะช่วยคุณแก้ไขให้คุณผ่านพ้นไปทีละเปาะทีละเรื่อง เรื่องไหนหนักสุดแก้เรื่องนั้นก่อน แล้วค่อยต่อมาแก้เรื่องที่2แก้เรื่องที่3มันจะค่อยๆดีขึ้นสถานการณ์จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นนะว่าทุกอย่างมันเปรียบเสมือนกับ ลมหายใจคุณใกล้จะหมดแต่อยู่ดีๆอ่ะ คุณเหมือนได้ถังออกซิเจนมา แล้วทำให้คุณต่อลมหายใจ ทำให้คุณฟื้นคืนชีพขึ้นมา เหมือนคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ นะคะ The Moon The Sun Death เนี่ย คุณดูนะ อะไรที่คุณเครียด กังวล นอนไม่หลับ กินไม่ได้ ทุกข์ทรมานใจเหลือเกิน บางคนนะ คิดถึงอยากที่จะแบบไม่อยากมีชีวิตจะอยู่บนโลกใบนี้แล้วยังมีเลยนะคะ ก๊อฟเชื่อนะ หลายๆคนอยากจะแบบ เพราะมันมีไพ่เนี้ย ไพ่เดทขึ้นมา ไม่อยากอยู่แล้วอะ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ แต่ขอให้คุณมีกำลังใจเป็นของตัวเองนะ หากคุณคิดอะไรที่มันเป็นไปในทางลบ อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าคิดอะไรที่ไม่ดี อย่าคิดสั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วชีวิตคุณมีโอกาสที่คุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนั้นแน่นอน มีโอกาสที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากจักรวาลแน่นอน ชีวิตคุณกำลังจะเจอสิ่งใหม่ๆ โอกาสที่ดีกว่า ชีวิตคุณกำลังจะ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง <coughs> นะคะ สถานการณ์ชีวิต นะคะ ที่แย่ที่สุดจะกลับร้ายกลายเป็นดีที่สุดได้นะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ มีไพ่เดือนพฤศจิกา ไพ่เดือนธันวาเกิดขึ้น นะ อาจจะเป็นช่วง ในภายในสิ้นปีนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงปีใหม่ นะคะ แต่ก็เชื่อว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอะนะ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วย ครั้งสำคัญในชีวิตคุณด้วย นะคะ เดี๋ยวเราลองไปขยายนิดนึงนะว่า สถานการณ์ชีวิตคุณนะคะ ถ้าคุณเจอปัญหานี้อยู่นะคะ ขอให้ไพ่ช่วย confirm ให้หน่อยค่ะว่า ในอนาคตชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไพ่เปิดมา หรือไม่ นะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ไพ่ไนท์ถือไม้เท้านะ Magician ค่ะ Magician คุณดูนะ มีทั้งไม้เท้า เหรียญ ดาบ ความรัก คือทุกอย่าง ไม่เฉพาะเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นี่มาแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ใครที่คุณประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะคะ รักมีปัญหารักคุด รักอกหัก รักคุด หรือมีปัญหาครอบครัวพัง อะไรก็ตามแต่ นะคะ หนึ่งดาบ ทุกอย่าง นี่ค่ะ ไพ่จักรวาล Judgment นะคะ การเงิน การงานความมั่นคงในชีวิตครอบครัว แน่นอนว่า คุณจะได้รับการแก้ไขแน่นอน The Fool คุณจะหลุดพ้น มาแล้วค่ะ ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ดีมากเลยอะ ไพ่8ไม้เท้านะคะ ไพ่ใต้สำรับ เด็กถือเหรียญ คุณได้รับการแก้ไขแน่นอน รัก เงิน งาน ธุรกิจ คุณจะมีชีวิตที่อิสระ นะคะ คุณจะหลุดพ้นไพ่เดอะฟูลเนี่ย คือไพ่ของการหลุดพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ การเป็นอิสระ ทางการเงิน เป็นอิสระทางการงาน หรือมีอิสระ มีความรู้สึกคุณจะใช้ชีวิตได้ฟรีดอมมากขึ้นน่ะ อะไรก็ตามที่คุณไปยึดติดผูกติดที่ผ่านมา เพราะคุณไม่สามารถที่จะแกะความคิดแกะความรู้สึกออกมาจากเรื่องราวปัญหาเหล่านั้นได้ เดี๋ยวคุณจะมีชีวิตที่รีแลกซ์มากขึ้น ชีวิตคุณกำลังจะหลุดพ้น ชีวิตคุณกำลังจะ หลุดพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์เหล่านั้นน่ะ The Fool คือการที่ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น มีความอิสระเสรีมากขึ้น freedom มากขึ้นในชีวิต จากเมื่อก่อนที่คุณรู้สึกคุณตีกรอบเหลือเกินเนาะ คุณต้องขยักเขยียนะคะ การเงินการทองมีปัญหาความรักมีปัญหาครอบครัวมีปัญหา การงานมีปัญหาทุกอย่างมันทำให้ชีวิตคุณการดำเนินชีวิตคุณต้องตีกรอบชีวิตคุณทุกอย่าง การกินการใช้การอยู่อะไรประมาณนี้คุณไม่กล้าแม้แต่จะใช้เงิน นะคะ คุณไม่กล้าแม้แต่จะทำอะไรที่แบบจะกินอะไรบางทีอยากได้อะไรอยากกินอะไรคุณไม่กล้าที่คุณจะซื้อไม่กล้าที่คุณจะใช้ คุณไม่กล้าที่คุณจะทำอะไรเลยที่มันจะส่งผลกระทบ กับชีวิตของคุณ นะคะ แต่เดี๋ยวในไม่ช้านี้ชีวิตคุณจะได้รับอิสระทางการเงินนะคะ ทางการทองทางอิสระภาพทางการใช้ชีวิตมากขึ้นน่ะ คืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเงื่อนไขในชีวิตคุณที่คุณพยายามแบบ ตีกรอบตัวเองวางเงื่อนไขตัวเองว่าห้ามทำแบบนั้นห้ามทำแบบนี้ห้ามกินไอ้นั่นห้ามซื้อไอ้นี่ห้ามให้ความสุขกับตัวเอง นะคะ ภายในอีกไม่กี่เดือนนี้เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสที่คุณได้ มีช่วงเวลาดีๆให้ความสุขกับตัวเองบ้างแล้วให้รางวัลชีวิตกับตัวเองได้บ้างแล้ว นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับรางวัลในชีวิตบ้างแล้วเนาะ จักรวาลจะจัดสรรให้คุณ จักรวาลจะมอบปาฏิหาริย์นี้ให้คุณ จักรวาลจะหยิบยื่นอุปกรณ์มาให้คุณครบมือเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม คุณจะหาทางออกเจอ นะคะ เขาจะไกด์ไลน์คุณมาในสมองในความคิดของคุณ ชีวิตคุณมันกำลังจะถึงจุดพลิกผันน่ะ มันเป็นในเรื่องราวของปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ Wheel of Fortune Judgment เนี่ย อะไรก็ตามที่คุณมองว่ามันยากเกินจะแก้ไข อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า มันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทั้งๆที่คุณรู้สึกคุณสู้นะ คุณพยายามทำทุกอย่าง คุณสู้ยิบตา แต่ทำไมมันถึงยังไม่สามารถที่จะ เจอกับความสำเร็จ เจอกับทางออกได้ ก็เพราะนั่นคุณยังอยู่ในห้วงแห่งวิบากกรรม แต่ตอนนี้เหมือนคุณกำลังจะหลุดพ้นแล้วอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจักรวาลจะหยิบยื่นโอกาสมาให้กับคุณ ให้ได้เจอหนทางเส้นทางชีวิต นะคะ ที่เป็นเส้นทางนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ นำพาคุณไปสู่ความสุขอย่างยั่งยืนและก็แน่นอนที่คุณจะได้เจอนะคะ เพราะไพ่เขา confirm มาค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะ สิ่งที่คุณทำได้คือ พยายามอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก อย่าคิดในด้านลบจนมากเกินไป ก็รู้ว่าบางคนเจอสถานการณ์นี้มันไม่มีใครที่จะอดคิดได้หรอกนะคะ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณรู้ว่าในทุกๆปัญหามันมีทางแก้ไข ในทุกๆปัญหามีทางออกเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะเจอทางออกนั้นช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง คุณจะต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าไปคิดอะไรมองในด้านลบหรืออย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ คนเราสร้างบุญสร้างกรรมมาไม่เท่ากัน สิ่งที่คุณทำได้คือการอยู่กับกรรมดีสร้างกรรมดีนะคะ อยู่กับการมีสติในการดำรงชีวิตในทุกวันในทุกย่างก้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวชีวิตคุณมันจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอน เพราะเนี่ยก็เชื่อว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ บางคนน่ะไม่มีแม้แต่ที่อยู่อาศัย บางคนไม่มีแม้แต่หน้าที่การงานในตอนนี้ บางคนไม่มีแม้แต่การเงินที่มั่นคง แต่คุณไม่ต้องกลัวนะ เพราะในอนาคตคุณจะเป็นคนที่มีพร้อมในทุกๆอย่าง บ้าน เงินที่อยู่อาศัย หน้าที่การงานที่ดี ความรักที่ดีค่ะ นะ แต่อย่างที่อธิบายไปว่า บางคนคุณอาจจะได้รับการแก้ไขทีเดียวเลยทุกอย่างนะคะ ส่วนบางพลังงานคุณอาจจะได้รับการแก้ไขทีละเรื่อง แต่คุณจะได้รับการแก้ไขในเรื่องที่คุณหนักหนาสาหัสอยู่ก่อนในตอนนี้ จักรวาลจะช่วยเหลือคุณนะ พยายามใช้พลังงานกฎแรงดึงดูด manifest ให้เป็นนะคะ คิดเรื่องดีๆ คิดเรื่องบวกๆ ว่าฉันจะต้องได้รับในสิ่งสิ่งนี้แน่นอน จงมีความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง เชื่อมั่นศรัทธาในจักรวาล ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และเชื่อใน perfect timing แล้วคุณจะได้รับสิ่งนี้แน่นอน ใครที่คุณอยากมีใครเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนค้ำจุนคุณบ้าง บางคนสู้มาด้วยตัวเอง สู้มาทั้งชีวิต ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง หันไปทางไหนก็พึ่งพาใครไม่ได้ เดี๋ยวคุณจะเจอที่พึ่ง ที่พึ่งของคุณอาจจะมาในรูปแบบของการเป็นคนรักได้ ใครที่คุณแบบตอนเนี้ยนะคะ ทุกข์ทรมานใจเงินทองนะคะ แทบจะไม่พอกินไม่พอใช้ เดี๋ยวคุณจะมีเงินทองมีทรัพย์สมบัติเป็นกอบเป็นกำอ่ะ คุณจะได้มาแน่นอน แต่ขออย่างเดียวคุณอย่าท้อนะ คุณจะต้องสู้นะคะ คุณจะต้องสู้ คุณจะต้องลงมือทำ คุณจะต้องมีการ take action คุณจะต้องไม่ปล่อยโอกาสใดๆก็ตามหลุดมือไป ถ้าคุณได้รับโอกาสนั้นมา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเล็กหรือโอกาสใหญ่ เพราะจักรวาลกำลังจะหยิบยื่นการช่วยเหลือให้คุณนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตาม คุณอย่านิ่งเฉย คุณต้องรีบพาตัวเองไปคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับแน่นอนในอนาคตนะ อ่ะ มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ นะคะ ก็จะใช้สำรับนี้นะ ไพ่มีอะไรที่อยากจะแนะนำคะ Journey นะคะ เส้นทางของคุณเนี่ย เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตแน่นอน แต่คุณจะเจอกับเส้นทางชีวิตที่เจอกับแสงสว่างอะ เห็นไหมคะ ถึงแม้รอบข้างคุณมันจะดูเหมือนมืดจริงๆ มันยังไม่มืดมนนะ มันยังไม่มืดมัวนะคะ คุณยังมีไฟฉาย คุณยังมีไฟตะเกียง คุณยังมีไฟทางเห็นไหม นะคะ แต่แค่ตอนนี้เหมือนคุณยังเดินเส้นทางที่ไม่ถูก 100% แต่เดี๋ยวคุณจะเจอเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ ตอนนี้เหมือนคุณยังไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย มีหลายทางที่คุณอยากจะเดิน คุณก็ไม่รู้ว่าเดินไปแล้วมันจะถูกหรือไม่ แต่คุณไม่ต้องกลัว เพราะจักรวาลกำลังจะนำทางคุณ ให้คุณได้ไปเจอกับเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณแน่นอน นี่ค่ะ ประตูแห่งการเงินนะคะ Door to Value ประตูแห่งความร่ำรวย แห่งความสำเร็จ แห่งความมั่งคั่ง ประตูแห่งโอกาสทางการเงินกำลังจะถูกเปิดออก เส้นทางความรวยกำลังจะถูกเปิดออกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวรอรับได้เลยนะ The World นะคะ ทุกอย่างเห็นไหมคะ สิ่งที่มืดดำ หนทางที่มืดมิดกำลังจะเจอแสงสว่าง เห็นไหมคะว่าเหมือนกับไพ่ของโลกที่เจอราหูอมอยู่อะ กำลังจะคลี่คลายไป เห็นไหม เนี่ย Storm Warning บางคนเจอปัญหาถาโถมเข้ามามากมายนะคะ Door to Romance นะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อนนะ อ่ะ เนี่ย คือจะบอกให้ว่าเป็นไพ่ประตูเปิดออกหมดเลยนะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ตอนนี้คุณไม่ต้องไปยึดติดผูกติดกับอะไรที่มันเป็นเรื่องราวความทุกข์ในใจละ สิ่งที่คุณทำได้คือ เตรียมตัวนะคะ ทำจิตใจให้สว่างไสว ทำจิตใจให้สงบจิตสงบใจ อย่าฟุ้งซ่าน อย่าเพิ่งไปแบบคิดมาก อย่าเพิ่งไปคิดว่าเราหมดหนทางแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ไพ่บอกคุณต้องมีสติอยู่กับตัวอยู่กับใจตอนนี้นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ให้คุณสามารถที่จะกำหนดรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ กำหนดจิตกำหนดใจ อย่าไปคิดอะไรเรื่องที่มันเป็นด้านลบๆ อย่าไปคิดอะไรถึงเรื่องที่มันหม่นหมองชีวิตคุณน่ะนะคะ ให้คุณบางคนนะเป็นคนที่ชอบทำสมาธิ เป็นคนที่ชอบปฏิบัติ หรือบางคนหลายๆคนกำลังหันมาทำสมาธิการปฏิบัติธรรม การอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ หรือใครที่ยังไม่ได้ลองทำคุณลองสงบจิตสงบใจถือศีลปฏิบัติธรรมบ้างก็ดีนะ หรือการตั้งจิตนะคะ ให้มั่น นะคะ ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคอะไรก็ตาม มีความหนักแน่นมั่นคง กับตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อย่างมีสตินะ คุณจะเจอเส้นทางแน่นอนที่เป็นเส้นทางที่จักรวาลจะนำพาคุณให้ไปเจอกับช่องทางโอกาสทางการเงินโอกาสในความรักนะคะ Door to Spirit คือจักรวาลกำลังเปิดทางให้คุณแล้วนะคะ Spirit Guide เทวดานางฟ้ากำลังช่วยเหลือคุณเปิดให้คุณไปเจอกับประตูบานใหม่ กับโลกใบใหม่ที่คุณจะเจอความสว่างไสวสดใสนะคะทำให้คุณได้ไปเจอกับสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนา พายุลูกใหญ่กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วค่ะนะคะ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เจอทั้งในเรื่องของความรักการเงิน การงานเส้นทางชีวิตเส้นทางใหม่นะคะ จักรวาลเปิดประตูให้คุณแล้วเห็นไหม Door to Spirit เนี่ย เป็นแสงระยิบระยับหมดเลย ตอนแรกชีวิตคุณเหมือนกับคุณหาทางออกไม่เจออะค่ะนะคะ ชีวิตหาทางออกหม่นหมองไปหมดเลย หันไปทางไหนก็มืดมิดไปหมดเลยนี่ค่ะกำลังจะถูกเปิดออกแล้ว แต่สิ่งที่ไพ่แนะนำคือคุณจะต้องล้างจิตล้างใจล้างจักระ คุณจะต้องมีสติ คุณจะต้องมีสมาธิ คุณจะต้องมี mindset ที่ดีด้วย แต่ถ้าจิตใจคุณไปฟุ้งซ่านนะคะ ไปเว่นเว้ออยู่กับเรื่องชีวิตฉันมันแย่ ชีวิตฉันมันไม่ดี ไอ้นู่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ดี คุณก็จะเจออยู่แต่ตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณมีสติ ไม่เป็นไรนะ เราจะต้องเจอทางออกแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว เดี๋ยวคุณจะเจอจักรวาลจะจัดสรรมาให้คุณอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ คุณจะเจอเปิดประตูออกไปเจอกับเส้นทางที่เป็นความสุขอะเป็นความสวยงามคุณดูสิ ไพ่เปิดมามีแต่ไพ่ประตูบานใหม่นะ เนี่ย มีแต่ไพ่ประตูที่กำลังจะนำพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ เส้นทางใหม่ๆ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณครั้งสำคัญในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นนะ แล้วจงมีสตินะคะ อย่าคิดลบกับชีวิต อย่าคิดลบกับตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ จงเชื่อว่าฉันจะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉันได้ ฉันจะต้องเป็นคนที่มีความรักที่ดี ฉันต้องเป็นคนที่มีเงิน ฉันจะต้องเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี แล้วเดี๋ยวคุณจะได้เจอนะคะ นี่คือเรื่องราวชีวิตคุณในวันนี้ ที่ก๊อฟอยากจะสื่อสาร ปกติก๊อฟก็ไม่ได้ทำเนาะ ไม่ได้ทำแบบอะไรที่เกี่ยวกับไพ่ random เกี่ยวกับชีวิตอะไรมานานแล้ว แต่วันนี้ก๊อฟไม่รู้เหมือนกันว่า คือเช้าขึ้นมาอยากทำอ่ะ ก๊อฟเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก แล้วเป็นไพ่ของประตูจักรวาลที่กำลังจะเปิดออกให้คุณนะคะ จักรวาลกำลังอยากจะให้ก๊อฟเป็นตัวกลางสื่อสารผ่านมาถึงคุณก็ได้ เพราะหลายๆคนกำลังท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจหลายๆอย่างในชีวิตจนแทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ คุณต้องมีกำลังใจนะ คุณต้องต่อสู้ค่ะ ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อตัวคุณเองและเพื่อคนข้างหลังของคุณนะ นี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะคะ โชคดีมีความสุขน้อมรับพลังงานกันไปนะคะ ขอทุกคนเจอแต่สิ่งที่ดีโดยเร็วพลันเลยนะ สวัสดีค่ะ